ทำไมชะอำถึงเหมาะกับการลงทุนบ้านพูลวิลล่า อี พี นี้จิดาจะพามาหาคำตอบค่ะ เหตุผลข้อที่หนึ่ง ทำเลทอง ใกล้กรุงเทพ ชะอำตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพ เพียงประมาณ สอง ชั่วโมง ทำให้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการการพักผ่อนระยะสั้น บ้านพูลวิลล่าใกล้ทะเลจึงมีอัตราการเข้าพักสูงตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ และเทศกาลสำคัญ เหตุผลข้อที่สอง แหล่งท่องเที่ยวครบครัน นอกจากชายหาดสวยงามแล้ว ชะอำยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย และคาเฟ่สไตล์ทะเลจำนวนมาก ทำให้บ้านพักพูลวิลล่า ได้รับความนิยมจากกลุ่มครอบครัวและนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ เหตุผลข้อที่สาม ราคาที่ดินยังมีโอกาสเติบโต เมื่อเทียบกับหัวหิน ราคาที่ดินในชะอำยังถือว่าน่าสนใจ และมีช่องว่างในการเติบโต การซื้อบ้านพูลวิลล่าในช่วงนี้จึงเป็นจังหวะที่ดีสำหรับนักลงทุนผู้ที่มองเห็นโอกาสในระยะยาวนะคะ หลังนี้อยู่ห่างจากทะเลชะอำเพียงแค่ สิบ นาที นัดชมบ้านหรือจะเข้าพักรายวันก็สามารถสอบถามมาได้ค่ะ